ดูดวงชาวราศีธนู เพราะเคยสัญญาไว้ นางจะมาแก้ดวงชะตาให้ นะครับ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ถูกปกปิดซ่อนเร้น ถูกแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยยาก นะผมนางจะเข้ามาสัญญาไว้นะครับ นางเคยสัญญาไว้ เพราะฉะนั้นรีบแก้ไขอย่างด่วน นะครับ โชคชะตาของท่านให้แก้ไขทันทีทันใด นางเข้ามาช่วยเหลือ ปกนะครับ ปกปักคุ้มครองรักษา ให้ท่านไล่ลำเต้นระบำมีความสุขเข้าไว้ ดวงชะตาจะเปิดต่อเมื่อท่านทำจิตใจให้แช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ นะครับ จะได้เลือกได้ค้นพบได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่ทำ ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาในดวงชะตา ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังเป็นดวงชะตาที่ไม่ธรรมดาตกตำแหน่งนักรบ เอมเบอร์โลเกิดขึ้นในโชคชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราจะนำพาซึ่งความประสงค์เด็ด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาแบบนี้มีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ท่านจะเจริญรุ่งเรืองนางจะมาแก้ไขดวงชะตาให้ท่านแล้ว ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ถ้าผมตกตำแหน่งหายพิเทพ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่จะเจริญรุ่งเรืองเกรียงไกร ถ้าผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราก็อยู่ในตัวท่านแล้วจะกลัวอะไรล่ะ ถ้าผมท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นงานใหม่อาชีพใหม่การปรับปรุงครั้งใหม่มีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น โชคชะตาแบบนี้ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาซ้ายสามดาบขวาสามดาบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแล้วผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังการดังใจหมายได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง แล้วผมท่านจะได้แก้ไขปรับปรุงหนี้สินต่างๆจะได้มาลายหายไปสิ้นนะปลดหนี้ปลดสินและดวงชะตาจะเปิด เหรียญใหญ่เบ้อเริ่มรอท่านอยู่แล้ว นะเงินทองจะไหลมาเทมาประสมเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอในสิ่งที่ใช่นะผมได้ค้นพบกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย การตัดสินใจอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญถือดาบตั้งขึ้น ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันตกตำแหน่งจัสเมน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาที่ยิ่งใหญ่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีต้องรออดทนกว่าจะได้ เพราะฉะนั้นนางแก้ไขให้แล้วหรือยัง นะผม นะดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการตึงเครียดกระวนกระวายกระสับกระส่ายบางช่วงชะตาเพราะฉะนั้นนางสัญญาว่าเดี๋ยวก็จะดีเอง นะครับในช่วงชะตานะครับผมบทจะขึ้นใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รับรับฟังกับหมอเมฆต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำหรับชาวราศีธนู โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือนดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคล ส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในหลายด้านแต่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนควบคู่กันไปด้วย ด้านการงาน การงานของชาวธนูในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบห้า เนื่องจากดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและการงานย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ การเจรจาต่อรองในงานมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อาจได้รับข้อเสนองานใหม่ที่น่าสนใจ ผลงานเป็นที่ยอมรับและได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับการปรับตำแหน่งหรือเลื่อนขั้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนเป็นต้านต้านไป จะมีงานเข้ามามากขึ้น อาจต้องรับมือกับ สามถึงสี่ เรื่องสำคัญ พร้อมกัน จึงควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ หนึ่ง ด้านการเงิน การเงินของชาวธนูในเดือนนี้มีแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ มีโอกาสได้รับเงินก้อนหรือรายได้พิเศษ การลงทุนมีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่ดี อาจได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างหนึ่ง แม้จะมีโชคลาภแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการถูกหลอกลวงทางการเงิน ควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน หรือทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญ สอง ด้านการเรียน สำหรับชาวธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี เนื่องจากดาวพุธซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ มีสมาธิและความเข้าใจในบทเรียนดีขึ้น อาจได้รับโอกาสในการศึกษาต่อหรือฝึกอบรมเพิ่มเติม มีโอกาสได้แสดงความสามารถทางวิชาการ ควรใช้โอกาสนี้ในการทุ่มเทกับการเรียนและพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้และโอกาสในอนาคต ยอดค้าขาย สำหรับชาวธนูที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน เนื่องจากดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเงินและความมั่งคั่งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นมงคลส่งผลให้ ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น อาจได้ลูกค้าใหม่หรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การทำการตลาดหรือโปรโมชั่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการบริหารจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย โอกาสที่กำลังจะเข้ามา ในเดือนนี้ชาวธนูมีโอกาสที่ดีในหลายด้าน หนึ่ง โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับในที่ทำงาน สอง โอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือขยายธุรกิจที่มีอยู่ สาม โอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการศึกษา สี่ โอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่อาจเป็นประโยชน์ต่อชีวิตและหน้าที่การงาน อุปสรรค แม้จะมีโอกาสที่ดีแต่ก็อาจมีอุปสรรคบางประการที่ต้องระวัง หนึ่ง ความเครียดจากการทำงานหนัก อาจส่งผลต่อสุขภาพ สอง ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิด สาม การใช้จ่ายเกินตัวเนื่องจากมีรายได้เพิ่มขึ้น สี่ การตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องการลงทุนหรือการเงิน เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวธนูในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาอาจมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือต่างถิ่น เพื่อเรียนรู้หรือขยายโอกาสทางธุรกิจอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่อง การเตรียมเอกสารสำคัญให้ครบถ้วน การวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ การระมัดระวังทรัพย์สินระหว่างการเดินทาง ความรัก คนโสด สำหรับชาวธนูที่โสดเดือนนี้มีโอกาสที่ดีในการพบเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเรียนอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจแต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอก่อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ คนมีคู่ สำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจมีช่วงที่ต้องห่างกัน เนื่องจากภาระงานที่เพิ่มขึ้น ควรหาเวลาพูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ดวงตามวันเกิด เกิดวันอาทิตย์ การงานมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ความรัก ความสัมพันธ์ราบรื่นแต่อาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจ เกิดวันจันทร์ การงานอาจมีอุปสรรคบ้างแต่สามารถแก้ไขได้ด้วยความอดทน การเงินมีโอกาสได้รับเงินก้อนแต่ควรเก็บออมไว้บ้าง ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนถูกใจคนมีคู่ควรใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน เกิดวันอังคาร การงานมีความก้าวหน้าแต่ต้องระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน การเงินรายได้ดีแต่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกัน ความรักอาจมีปัญหาเล็กน้อยแต่สามารถแก้ไขได้ด้วยการพูดคุย เกิดวันพุธ การงานมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ การเงินมีโชคลาภแต่ควรระวังการถูกหลอกลวง ความรัก ความสัมพันธ์ราบรื่นมีความเข้าใจกันมากขึ้น เกิดวันพฤหัสบดี การงานมีความคิดสร้างสรรค์สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้ดี การเงินมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้างคนมีคู่ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดวันศุกร์ การงานมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน การเงินรายได้ดีแต่ควรระวังการใช้จ่ายเกินตัว ความรัก ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่ดีมีความเข้าใจกันมากขึ้น เกิดวันเสาร์ การงานอาจมีความท้าทายใหม่ๆ แต่สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงินมีโอกาสได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ดวงชะตาราศีธนูประจำเดือนแยกตามวันเกิด วันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ราศีธนูจะมีพลังงานเต็มเปี่ยมในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันอาจมีการวางแผนอนาคตระยะยาว ด้านความรักคนโสด โอกาสพบคนถูกใจมีสูง โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือกิจกรรมทางสังคม ควรเปิดใจให้กว้างและกล้าแสดงความสนใจ วันจันทร์ ชาวธนูเกิดวันจันทร์จะรู้สึกอ่อนไหว และเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นได้ดีในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ ควรใส่ใจความรู้สึกของคู่ให้มากขึ้น การสื่อสาร ด้วยความเข้าอกเข้าใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ด้านความรักคนโสด อาจพบคนที่เข้าใจคุณได้ดีแต่ควรระวังการเปิดใจเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป วันอังคาร ผู้เกิดวันอังคารราศีธนูจะมีความมุ่งมั่นและพลังในการทำสิ่งต่างๆ สูง ด้านความรักคนมีคู่ อาจมีความขัดแย้งบ้าง เนื่องจากความเห็นต่างแต่หากรู้จักประนีประนอมจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักคนโสด มีโอกาสพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันอาจเกิดความสัมพันธ์ ที่เริ่มจากมิตรภาพและพัฒนาเป็นความรัก วันพุธ ชาวธนูเกิดวันพุธจะมีความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสารที่ดีในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ อาจมีการวางแผนทำโปรเจกต์ร่วมกัน ด้านความรักคนโสด มีเสน่ห์ในการสื่อสาร ทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นโอกาสในการพบคนใหม่ๆ ผ่านการพูดคุย หรือการเขียนมีสูง วันพฤหัสบดี ผู้เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโชคและการขยายตัวในด้านต่างๆของชีวิต ด้านความรักคนมีคู่ อาจมีโอกาสได้เดินทางหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รวมกับคู่รักช่วยเพิ่มประสบการณ์และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ด้านความรักคนโสด โอกาสพบรักในต่างถิ่น หรือต่างวัฒนธรรมมีสูงควรเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ วันศุกร์ ชาวธนูเกิดวันศุกร์จะมีเสน่ห์และความสุขในความสัมพันธ์เด่นชัดในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ บรรยากาศความรักหวานชื่น อาจมีการจัดเซอร์ไพรส์หรือของขวัญพิเศษ ให้กันช่วงเวลาแห่งความโรแมนติก ด้านความรักคนโสด เสน่ห์แรงดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น มีโอกาสพบคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือกิจกรรมบันเทิง วันเสาร์ ผู้เกิดวันเสาร์ราศีธนูจะมีความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นสูงในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่อาจต้องรับผิดชอบหรือดูแลคู่รักมากขึ้น การแสดงความห่วงใยและความรับผิดชอบจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด อาจพบคนที่มีความมั่นคง และน่าเชื่อถือควรใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ สรุปภาพรวม ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนในราศีธนูเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในด้านความรักแต่ละวันเกิดจะมีลักษณะเด่นและความท้าทายที่แตกต่างกันไป สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการวางแผนอนาคตความเข้าใจและการประนีประนอมจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดเดือนนี้เปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่อาจกลายเป็นคนพิเศษ ในชีวิตแต่ควรใช้วิจารณญาณและให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างเพียงพอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบใดสิ่งสำคัญคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเองในขณะเดียวกันก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ใช้พลังงานบวกของดวงดาวในเดือนนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นกับคนรัก หรือกับตัวเองก็ตามและจงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชาวราศีธนู
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ